สวัสดีค่ะ Yaijaa Crochet นะคะ วันนี้เรามาถักกระเป๋าถือใบขนาดกระทัดรัดค่ะ ออกแนวมินิมอลสไตล์ ลายถักก็แสนง่ายค่ะ มือใหม่หัดถักสามารถมาเริ่มต้นจากใบนี้ได้เลยนะคะสำหรับใบนี้ยายจ๋าเลือกใช้เป็นตัวไหมพรมธรรมดาเลยค่ะ ขนาดเส้น สี่พาย สองสีนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหัวเบอร์ เจ็ดทับศูนย์ ค่ะ หัวใหญ่นะคะ เนื่องจากเราจะใช้ไหมพรมถัก สองเส้น ควบกันไปในการถักค่ะ เพื่อนๆหยิบมาสองเส้นแบบนี้นะคะ เริ่มต้นที่เมจิกลิงเสร็จแล้วเรามาเริ่มแถวที่หนึ่งกันค่ะ เราจะเริ่มด้วยหนึ่งโซ่ แล้วให้ทำ single crochet ลงไปหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเราถักลาย double crochet ค่ะ ลงไปใน magic ring อีกจำนวน สิบเอ็ด ครั้งนะคะ double crochet ก็คือการพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แล้วแทงลงไปพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแทงลงไปเสร็จแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมามีสามห่วง เราปลดทีละสองห่วงค่ะ ลายนี้เรียกลาย double crochet จะเป็นลายที่เราใช้ถักตลอดทั้งใบเลยนะคะ ของกระเป๋าใบนี้ ในส่วนของก้นกระเป๋า เราจะถักเป็นลักษณะของแผ่นวงกลมค่ะ ความกว้างของก้นกระเป๋า เพื่อนๆสามารถปรับลดได้นะคะเมื่อเราจบแถวที่หนึ่งที่สิบเอ็ดครั้งแล้ว เราจะทำการเลื่อนห่วงจบแถวกับจุดที่เรามาร์กไว้นะคะ ในหลักที่หนึ่ง เสร็จแล้ว ในหลักที่เราเริ่มต้นด้วย single crochet ก็จะเท่ากับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหลักนะคะ เพื่อนๆ รวมแล้วจะเป็นทั้งหมด สิบสอง หลักค่ะ เริ่มต้นแถวที่สองลักษณะการทำ double crochet ในหลักแรกนะคะ ให้ดูตามนี้เลยค่ะ แทนการทำสามโซ่นะคะ เป็นวิธีการใหม่ค่ะ เสร็จแล้วแทงลงในหลักที่เราจบแถวนะคะ แทงลงไปอีกหนึ่งครั้ง เรานับเป็นสองหลักนะคะ ใน หลักเดียวกันเรานับเป็นสองครั้ง เสร็จแล้วเพื่อนๆ mark ตำแหน่งที่เราจะเลื่อนห่วงจบแถวไว้ด้วยนะคะ ทำต่อค่ะหลักละสองครั้ง เราจะทำวนไปทั้งแถวทั้งหมดคือสิบสองชุด เมื่อจบแถวแล้วเราจะได้ทั้งหมดอยู่ที่จำนวนยี่สิบสี่หลักนะคะ เราจบแถวกับหลักที่หนึ่งตรงนี้ค่ะที่เรามาร์กไว้ ก็จะครบนะคะทั้งหมดสิบสองชุดค่ะ ตรงนี้ มาดูวิธีเริ่มต้นใหม่ในแถวใหม่นะคะ เป็นลักษณะของการทำ double crochet ค่ะ เสร็จแล้วนับหนึ่งนะคะแทงลงอีกหนึ่งครั้งค่ะในหลักเดิมนะคะ เราจะทำ สอง double crochet เสร็จแล้วให้เพื่อนๆใส่ marker ไว้ตรงนี้ค่ะ หลักถัดไปค่ะเราจะทำหนึ่งครั้ง แล้ว ทำซ้ำค่ะ สองครั้งสลับกันไปนะคะ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง วนไปทั้งหมดสิบสองชุด วนไปทั้งหมดเราจะได้หลักอยู่ที่จำนวนสามสิบหกหลักนะคะ หลักสุดท้ายจบด้วยหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเราก็เลื่อนห่วงกับหลักที่หนึ่งที่เรามาร์กไว้ เราได้แล้วนะคะสามแถวค่ะ ต่อกันแถวที่สี่ เหมือนเดิมนะคะการขึ้นหลักแรก แล้วทำเพิ่มลงไปอีกหนึ่งครั้ง ใส่ marker ไว้ในตำแหน่งนี้หลักที่หนึ่ง แล้วเราต่อกันด้วยหลักละหนึ่งครั้งไปอีกสองหลักนะคะ ก็จะจบหนึ่งชุดค่ะ สอง แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง เราทำต่อนะคะ สอง หนึ่ง หนึ่ง แบบนี้ ทำวนไปจนจบแถวที่สี่ค่ะ เสร็จแล้วในแถวต่อๆไปนะคะ เราจะขยายขนาด การขยายขนาดก็คือเราจะขยายในหลักที่เป็นหนึ่งครั้งไปเรื่อยๆนะคะ ในแถวที่สี่ เราขยายตรง สอง ในแถวที่ห้าก็จะเป็นสาม สี่ ห้า เรื่อยๆไปนะคะ เดี๋ยวจะขอข้ามไปนะคะ เราจะถักไปทั้งหมดอยู่ที่แปดแถว ยายจ๋าใส่ตัวผังลายไว้ให้แล้วนะคะ อยู่ที่แปดแถว เมื่อเสร็จแล้วค่ะ ทั้งหมดแปดแถวนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการใบเล็กกว่านี้ก็ลดจำนวนแถวลง สำหรับใบนี้วัดขนาดแล้ว แปดแถวจะอยู่ที่ความกว้างประมาณที่ ยี่สิบเอ็ด เซนนะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นในส่วนของตัวกระเป๋าค่ะ ซึ่งเป็นลาย double crochet เหมือนกัน ในหนึ่งชุดลายจะใช้ทั้งหมดอยู่ที่หกหลักนะคะ เริ่มต้นหลักแรกที่ double crochet แล้วเราทำต่ออีกสองครั้งค่ะ ทั้งหมดเป็นสามครั้งนะคะ ในช่วงผังลายแรกเราจะแบ่งทำเริ่มต้นที่สาม แล้วเดี๋ยวเราจะจบเพิ่มอีกสองครั้งค่ะเราได้แล้วนะคะ สามครั้ง หนึ่ง แล้วก็สอง สามนะคะ เสร็จแล้วเราจะเป็นลายโป่งค่ะ ลายโป่งอยู่ที่หนึ่งครั้ง คือโซ่หนึ่งข้ามข้างล่างหนึ่งหลัก แล้วทำผังลายชุดต่อไปได้เลยค่ะ ช่วงลายต่อไปก็คือ double crochet ห้าครั้งต่อเนื่องกันนะคะ หลักละหนึ่งครั้งไปจำนวนห้าหลัก เมื่อถักครบห้า หลักแล้วเราทำลายโป่งโซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งหลัก แล้วก็ทำผังลายต่อไปนะคะ ทำซ้ำค่ะ ผังลายก็คือลาย ทึบห้าหลัก แล้วก็ลายโป่งหนึ่งหลักนะคะ สำหรับชุดผังลายก็จะเป็น แบบนี้ใน ทั้งใบนะคะ แต่เป็นลักษณะของการถักให้เยื้องกันไปเรื่อยๆ เพื่อให้เกิดเป็นลายเฉียงไปเรื่อยๆนะคะ ลักษณะของลายค่ะ ทึบห้าโป่งหนึ่ง ทึบห้าโป่งหนึ่ง ถักวนไปจนจบแถว ในการจบแถวเราเริ่มไว้ที่สามครั้ง เราจบอีกสองครั้งในส่วนของลายทึบนะคะ เราจบกับ หลัก ที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ให้ครบห้าครั้งนะคะ เราต่อกันแถวต่อไปค่ะ เราทำอีกเริ่มต้นที่ double crochet หนึ่งครั้ง เสร็จแล้ว เราทำอีกหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับแถวนี้เริ่มที่เริ่มที่ลายทึบสองก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มต้นลายเฉียงค่ะ เริ่มลายโป่งตรงนี้นะคะ โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วให้ทำลงในช่องโป่งค่ะ ทำไปจำนวนห้าหลักนะคะ เมื่อครบห้าหลักแล้ว เราก็เหมือนเดิมค่ะ หนึ่งโซ่ แล้วทำลายโป่งข้ามหนึ่งนะคะ ไปทำลงในช่องโป่ง ก็คือการทำให้ลายโป่งเยื้องไปเรื่อยๆนะคะ ในแถวต่อๆไป ลักษณะ เมื่อจบแถวนี้เราทำไว้ที่สอง เราก็ต้อง ถักอีกจำนวนสามครั้งนะคะ ให้ครบจำนวนห้าหลัก เมื่อจบแถวที่สองเพื่อนๆก็เริ่มเห็น ลายชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ แถวที่สามค่ะ ตรงนี้นะคะตก ช่องที่จะต้องทำลายโป่งพอดีเราเลยทำหนึ่งโซ่นะคะ แล้วทำลายเริ่มที่ลายโป่งได้เลยนะคะ แล้วถักอีกสี่ครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็ลายโปร่ง ง่ายๆนะคะ ลายนี้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หัดถักนะคะ เริ่มต้นจากกระเป๋าใบนี้ได้เลยค่ะ ลักษณะลายโป่งเขาเยื้องไปเรื่อยๆนะคะ เป็นลวดลายค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ถักต่อจนได้ความสูงที่ต้องการนะคะ ถ้าเพื่อนที่ไม่ต้องการเปลี่ยนสีใหม่หรือสลับสีใหม่ต้องการใช้ไหมสีเดียวเลยก็ถักขึ้นไปให้ได้ความสูงที่เพื่อนต้องการนะคะสำหรับยายจ๋าจะถักในส่วนของสีที่หนึ่งหรือสีชมพูตรงนี้อยู่ที่ห้าแถวค่ะ แล้วจะสลับมาเป็นสีขาวนะคะ เราก็ใช้วิธีการตัดไหมเลยนะคะ แล้วจบแถวเก็บ ปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสีที่สองค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าเก็บปลายไหมให้ดูนะคะ เพื่อนๆดูตามคลิปได้เลยนะ สำหรับตัววัสดุที่ใช้ในการถักนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าไม่ชอบลักษณะของไหมพรม ก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเชือกล่มหรือเชือกฟอกได้ตามชอบค่ะ แต่ถ้าสนใจในไหมพรมตัวนี้นะคะ เดี๋ยวยายจ๋าจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ เนื้อสัมผัสเขาค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถกดในลิงก์แล้วสั่งซื้อได้เลยนะคะ เมื่อเราเก็บปลายไหมเรียบร้อยแล้วมาเริ่มต้นสีที่สอง วิธีการเริ่มต้นนะคะ ให้เพื่อนๆทำปมหนึ่ง ไว้เสร็จแล้ว ในลักษณะที่เราไปเริ่มต้นงานหลักแรกนะคะ เป็น double crochet ก็ให้เพื่อนๆทำลักษณะของ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แล้วไปลงตรงล็อกนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถลงตรงล็อกไหนก็ได้นะคะ ในการเริ่มต้นสีที่สอง ก็เท่ากับเราเริ่มต้นลายด้วยลาย double crochet ตรงนี้เสร็จแล้วถัดไปก็จะเป็นลายโป่งนะคะ เราก็หนึ่งโซ่ แล้วทำได้เลยค่ะ ลงไป ตามผังลายเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ลักษณะของลายโป่งเขาเฉียงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ จำนวนไหมที่ยายจ๋าใช้นะคะ ในส่วนของสีที่หนึ่ง จะใช้อยู่ที่ประมาณสองกลุ่ม กว่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนน่าจะต้อง ใช้อยู่ที่สามกลุ่มสั่งไว้นะคะ เผื่อเสร็จแล้วสีขาวก็จะใช้แค่สองกลุ่มนะคะ เพราะว่าในส่วนของสีชมพูเดี๋ยวจะไปใช้ในการถักสายกระเป๋าด้วยค่ะ เราถักขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ในส่วนของสีขาวให้ได้ความสูงที่เพื่อนๆต้องการค่ะ เพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะ ให้ได้ความสูงที่เพื่อนๆพอใจได้เลยค่ะ เมื่อเราถักมาจนถึงแถวที่เรา พอใจแล้วนะคะ ในความสูง เราก็จบแถวได้เลยค่ะ เราเลื่อนห่วงจบแถวนะคะ ของยายจ๋าจะถักสูตรสีที่สองขึ้นมาอีกทั้งหมดแปดแถวค่ะ ข้างล่างสีที่หนึ่ง ห้านะคะ ข้างบนแปด เสร็จแล้วเราจะถักลาย ริมอีกหนึ่งแถวค่ะ เริ่มต้นนะคะ โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วทำ single crochet ลงไปค่ะ แล้วขั้นด้วยสองโซ่ แล้วทำซ้ำค่ะ single crochet อีกหนึ่งครั้งในหลักเดิมนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆข้ามหนึ่งหลักค่ะ นับข้ามหนึ่งหลักทำหลักถัดไปนะคะ single crochet แล้วก็สองโซ่ แล้วก็ single crochet ค่ะ ข้ามหนึ่งหลัก ทำหลักถัดไปนะคะ ลายเดิมนะคะ เมื่อจบหลักสุดท้ายลายริมกระเป๋านะคะ ลายริมปากกระเป๋าเราก็ตัดไหมได้เลยแล้วให้เพื่อนๆเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับสายกระเป๋าใบนี้จะเป็นการถักแยกนะคะ สายกระเป๋าแล้วค่อยนำมาเย็บติดกับตัวกระเป๋าค่ะ เราเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆรับชมมาถึงตรงนี้นะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ยายจ๋าขอกำลังใจด้วยค่ะ เพื่อนๆกดไลค์นะคะ แล้วถ้าให้ดีนะคะ เพื่อนๆกดแชร์นะคะ เพื่อส่งต่อให้เพื่อนท่านอื่นได้เห็นในคลิปของยายจ๋าด้วยนะคะ ยายจ๋าขอขอบคุณล่วงหน้านะคะเมื่อเสร็จแล้วตัวกระเป๋าลักษณะที่ได้นะคะ ต่อไปสายกระเป๋าค่ะ ลายถักง่ายๆเลยนะคะ ยายจ๋าใช้ลาย single crochet ในการถักค่ะ เราเริ่มต้นด้วยความยาวของสายกระเป๋านะคะ จำนวนโซ่ค่ะ ให้ถักเป็นเส้นโซ่ยาวไป เป็นขนาดความยาวสายกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะลักษณะจะเป็นการถักลาย single crochet ถักแบบกลับไปกลับมาค่ะ ทั้งหมดสามแถวง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนสายของกระเป๋าเป็นลายอื่นได้นะคะ ยายจ๋าใบนี้ขอเลือกใช้ลายง่ายๆค่ะ ถัก ทั้งหมดนะคะอยู่ถ้าตามยายจ๋าเลยนะคะยายจ๋าถักอยู่ที่เจ็ดสิบโซ่ค่ะ แล้วก็ถักกลับไปกลับมานะคะ ทั้งหมดสามแถวค่ะ ง่ายๆค่ะ ถักทั้งหมดสองเส้นนะคะ เพื่อนๆถักต่อเองได้เลยนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการนำไป เย็บติดนะคะ ยายจ๋าจะเลือกเย็บจากด้านในนะคะ เพราะเรามีลายริมปากกระเป๋านะคะ เราต้องการโชว์ลายริม ลายขอบปากกระเป๋า เราก็เลยสอยติดอยู่ด้านใน แล้วลักษณะการสอยติดยายจ๋าจะเลือกใช้เป็นตัวไหม สีขาวนะคะ เพื่อให้เขา เนียนไปกับตัว สีไหมข้างในนะคะ เพื่อนๆหาตำแหน่งเสร็จแล้วก็มาร์กไว้ค่ะ ใช้เข็มกัดนะคะ ใช้เป็นไหมสีขาวนะคะ สีที่สอง เพราะว่าเราเย็บ ติดใน เสร็จแล้วเพื่อนๆก็สอยติดธรรมดาเลยค่ะ ดูตามคลิปได้เลยนะคะ ยายจ๋าเย็บติดให้ดูหนึ่งจุดนะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ทำต่อเองได้เลยค่ะ จับให้ตรงกันนะคะ ทั้งสองเส้นค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราได้กระเป๋านะคะ ไว้พร้อมใช้ค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ ทีนี้มาดูขนาดค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าจะวัดขนาดให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าใช้เป็นไหมพรมเส้นสี่พายเหมือนกัน แล้วก็ถักด้วยขนาดที่เท่ากันนะคะ จำนวนโซ่ จำนวนแถว ความกว้างจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนค่ะ ส่วนความสูงนะคะ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เซนค่ะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ กำลังดีค่ะ มินิมอลสไตล์ค่ะเพื่อนๆ ยายจ๋าหวังว่าคลิปนี้คงถูกใจเพื่อนๆนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปค่ะ แล้วไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ